นักธุรกิจจากหลายประเทศทั่วโลกตลอดจนผู้แทนบริษัทต่างๆ เข้าร่วมการประชุมสุดยอด Global Logistics Enterprise Summit ครั้งที่ 11 พร้อมจับคู่เจรจามากกว่า 100,000 ราย เพื่อโฟกัสไปที่อนาคตของเทคโนโลยีโลจิสติกส์ที่ล้ำสมัยและย่อโลกให้เหลือแค่ปลายนิ้วค่ะ นายพงเทพเทพกาญจนาอดีตรองนายกรัฐมนตรี ได้ให้เกียรติเป็นประธานเปิดการประชุม พร้อมด้วยคุณเกรซซุน President China Global Logistics Alliance ในฐานะประธานผู้จัดงาน และนักธุรกิจทั่วโลกเข้าร่วมพิธี พร้อมลงนามความร่วมมือด้านโลจิสติกส์ซึ่งจะก่อให้เกิดการเชื่อมโยงด้านการขนส่งสินค้าระหว่างประเทศ และพันธมิตร ระหว่างบริษัทโลจิสติกส์ที่เป็นสมาชิกของ GLA ทั่วโลก สร้างความเจริญก้าวหน้าทางเทคโนโลยี จนทำให้โลกใบนี้อยู่ใกล้กันแค่ปลายนิ้ว การเชื่อมโยงเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วทำให้ภาคธุรกิจขนส่งและโลจิสติกส์ต้องเบนหัวเรือสู่การพัฒนาอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ เพื่อพุ่งชนเป้าหมายศักยภาพทางธุรกิจ และตอบโจทย์ความต้องการของลูกค้าได้อย่างฉับไว สร้างความเปลี่ยนแปลงให้ธุรกิจในภาคโลจิสติกส์ในทิศทางที่ดีขึ้น ทันสมัยขึ้น เร็วขึ้น ปลอดภัย ลดต้นทุนและมีประสิทธิภาพ
ประเทศไทยเราเองก็มีจุดสำคัญอยู่ที่เราก็เป็นศูนย์กลางด้านโลจิสติกส์เพราะเราได้เปรียบในเรื่องของสถานที่ตั้งนะครับทำเลที่ตั้งของเราเนี่ยอยู่ตรงจุดศูนย์กลางของทางอาเซียน
Gain more competitiveness in the global stage. And also Thailand is a very good location in logistics field. So that's the reason and we come here.